สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของผู้ที่เกิดลัคนาพิจิก ราศีพิจิกเนาะให้ผลในช่วงของเดือนอ่าสิงสิงหาเออไม่ใช่สิเอ่อกรกฎาถึงสิเอ่อกรกฎาถึงกันยานะครับต้องขออภัยด้วยเนาะคลิปนี้นะครับเป็นคำทำนายโดยกว้างนะครับเอ่อไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ดีไม่ต้องไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวโดยมีไลน์ที่ใต้คลิปฝากกด Like กดแชร์กด subscribe กับโดด้วยเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยแล้วก็ฝาก Facebook เพจนะครับชื่อเดียวกับช่องเลย D O Activity เนาะจะได้ไม่พลาด Content อื่นๆที่จะตามมาจากช่องนะครับไม่ว่าจะเป็น Vlog พยากรณ์ดวงรายไตรมาสดวงรายเดือนดวงรายสัปดาห์นะครับทำให้กับทุกท่านอยู่แล้วเป็นประจำนะครับในส่วนของเอ่อการอ่านไพ่เนาะก็ต้องบอกว่าในเรื่องของความรักไพ่อาจเกิดขึ้นสลับกันได้เป็น vice versa นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยในการชมนะครับก็ เรื่องงานอาจจะไม่ได้ตรงกับใคร cover ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องบอกว่าอืมขอให้มาดูดวงส่วนตัวและถามเป็นเรื่องๆไปนะครับประมาณนั้น ในส่วนของชาว พิจิกเนาะเป็นยังไงบ้างโดยรวมก็ต้องบอกว่าจริงๆสามเดือนนี้คุณค่อนข้างเป็นดาวเด่นเนาะบางคนมีในเรื่องของการเรียนการศึกษาขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับขึ้นไพ่ The Hierophant ขึ้นมาทั้งสองสำรับเลยนะพอดีโดใช้สองสำรับในการเปิดขยายนะครับก็ต้องบอกแบบนี้เนาะอืมค่อนข้างสัมพันธ์กันเลยทีเดียวว่าในช่วงกรกฎาคมครับค่อนข้างชัดเลยว่าคุณมีในเรื่องของการที่ เอ่อได้เรียนต่อหรือเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมบางคนได้เรียนศาสตร์ใหม่ๆเข้ามาด้วยหรือเป็นการหาลู่ทางทำเงินของคุณใหม่ๆนะครับเป็นช่วงแห่งการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่โดขอเลยคือในเรื่องของการปรับตัวค่อนข้างเยอะนะครับแล้วในหลายๆคนนี่ก็ต้องบอกว่าชาวพิจิกได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้นได้ทำในสิ่งที่รักได้อยู่กับคนที่รักมากขึ้นมีความรักเกิดใหม่ด้วยนะก็ต้องบอกแบบนี้นะครับแต่ก็ต้องดูดีๆเนาะโดยเฉพาะในเรื่องของ รักที่มันมาจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือเป็นการที่แบบมี connection แนะนำกันบางทีพอ sync กันแล้วเราอาจจะได้เห็นความจริงบางอย่างเนาะมี The Devil ขึ้นมาด้วยนะครับอืม โดยเฉพาะความรักที่เป็นประเภทคลุมถุงชนอ่ะอืมอาจจะต้องดูดีนิดนึงหรือเป็นการที่บางทีถ้าเป็นการพบรักจากคนใกล้ตัวหรือคนใกล้ชิดอะไรเงี้ยต้องบอกก่อนว่าควรรักษา space ให้ดีถ้าคุณไม่ปลอมเพราะว่าสิ่งสิ่งที่เสี่ยงต่อมาคืออะไรหรือเปล่าครับท้องนอกสมรสอืมก็ต้องบอกแบบนี้นะครับอืม ท้องก็แต่งแหละเอาง่ายๆเนาะประมาณนั้น เอ่อในเรื่องของ การเงินเนาะก็ต้องบอกว่าการเงินเนี่ยส่วนใหญ่อะ อย่าอย่าเอาความสนิทมาเป็นในเรื่องของการที่แบบว่าคุณจะให้ตังอะไรกับใครก็ได้นะไม่เอานะครับต้องบอกก่อนเลยเพราะในช่วงสามเดือนนี้คุณมีความรู้สึกว่าปล่อยจอยมากเลยในเรื่องของการเงินนะ <laughs> ต้องบอกก่อนนะใครมาก็มาใครได้ก็ได้แต่ว่าเรื่องการเงินบอกเลยว่าขึ้นมากนะครับในเรื่องของโชคลาภนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเหมือนมีโอกาสในเรื่องของการเงินที่เป็นเงินแบบฟลุกๆอ่ะเออหรือเงินที่แบบเงินเงินในเป็นเงินดิจิตอลอ่ะก็ได้ครับอืมเงินออนไลน์เงินดิจิตอลเนี่ยค่อนข้างมาเหมือนกัน นะครับ ในช่วง อืมอ้ออีกหนึ่งต้องบอกก่อนนะ ระวังเรื่องสุขภาพนิดนึง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาพจิตใจน่าจะมีผลบางอย่าง แล้วก็เหมือน เอ่อถ้าไม่เคยตรวจสุขภาพเลยอาจจะต้องตรวจนิดนึงนะครับ มีเหมือนกันนะครับ ขึ้นมาในช่วง สาม เดือนนี้เนาะ ในช่วง กรกฎาคมที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าอย่างที่บอกว่า เหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างให้โอกาสค่อนข้างเยอะ มี The Hierophant ขึ้นมาด้วยนะครับ หรือบางคนมีเรื่องของโอกาสทางการศึกษาเข้ามา ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะครับ อืม เข้ามาด้วยนะครับ ในช่วงเดือนกรกฎาคมค่อนข้างโอเคเลยนะนะครับ เหมือน เอ่ออยากให้คุณหนักแน่นด้วยแหละ เพราะเหมือนกับว่าด้วยความที่เราอาจจะตั้งต้นเนาะ อยากให้สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองว่าฉันทำได้ อืม ฉันศึกษามาดี ฉันเตรียมตัวได้ดี ฉันทำได้ ประมาณนี้เลย พอในช่วงสิงหาช่วงที่กำลังอัดอยู่นะครับ ต้องบอกก่อนว่าอุปสรรคค่อนข้างเยอะ และงานผู้คนค่อนข้างเยอะนะครับ manage ตัวเองนิดนึง เพราะเหมือนกับว่า คู่ partner หุ้นส่วนส่วนใหญ่เหมือนบางทีอาจจะไม่ใช่ไม่ค่อยคุ้นเนาะ ไม่ค่อยคุ้นชิน หรือแม้กระทั่งเพื่อน ที่เรียนอยู่ หรือเพื่อนที่ทำงานด้วยกันเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยคุ้นกับการสไตล์การทำงานของคุณ อาจจะเป็นผู้ร่วมงานเซตใหม่หมดเลย ก็ต้องบอกแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะคนที่เพิ่งย้ายบริษัทด้วยเนาะ หรือเพิ่งทำงานได้ประมาณ สามถึงหก เดือนเนี่ย มันเหมือนว่าคุณก็ยังไม่ได้คุ้นปรับตัวกับเขาเท่าที่ควร มันเลยอาจจะมีแกลบบางอย่างเนาะ ซึ่งคุณก็ไม่กล้า assign เข้าไปทั้งหมดในกรณีว่าถ้าคุณอยู่ ระดับที่สูงกว่าเขา แต่ถ้าเป็นระดับเดียวกันมันเหมือนกับว่าการโคกัน การพูดคุยกันมันจะเป็นในเรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามากกว่า แต่งานที่เป็นงานรูทีนของคุณคุณยังต้องแก้ปัญหาเอง เพราะฉะนั้นงานก็เลยรู้สึกว่างานยังเยอะอยู่ เพราะว่าบางทีคุณก็ไม่กล้า ไม่กล้าโยนปัญหาไปให้เขาช่วย เหมือนกันในบางอย่าง เพราะมันเหมือนกับว่า ถ้าเขาช่วยแล้วมันไม่ได้ตรง ตามที่เราต้องการล่ะจะเป็นประมาณไหนเออประมาณนั้นด้วย ในช่วง กันยาจบสวยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยจบสวยมาก มันเหมือนกับว่าคุณค่อนข้างปรับตัวได้ได้ดีขึ้นแล้วนะครับ อย่างที่บอกว่าเรื่องงานเรื่องเงินมาเต็มแน่นอน อืม แต่อย่างที่บอกว่าอาจจะต้องระวังเรื่องสุขภาพ จริงๆในช่วงมาตั้งแต่ช่วงเดือนนี้แล้วล่ะ ในเรื่องของสุขภาพนะครับ อาจจะต้อง concern กับมันนิดนึง ปัญหาส่วนใหญ่คือมันเป็นเรื่องของอารมณ์คุณด้วยแหละ อืม มันอารมณ์และความเครียด พอมันมาเยอะมันจุกจิก มันรู้สึกจุกจิก มัน มันอยากตัดสินใจก็ตัดสินใจไม่ขาดอะไพ่ก็เลยบอกเนี่ยแหละ ไพ่บอกเลยว่าไม่อยากให้ทำตามไพ่ อืม เพราะเหมือนกับว่าคุณก็ค่อนข้างแบบ อยากบุกอยากลุยเป็นช่วงๆไป อืม ซึ่งบางทีมันพร้อมหรือเปล่าเราก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ เออ เราไปบนความไม่มั่นใจ ซึ่งอันนี้ไม่ควรนะครับ เพราะว่ายิ่งถ้าเราไม่รอบคอบในช่วงเดือนนี้ก็มีสิทธิ์แทนที่ดวงดีๆอยู่ก็เสียได้เลยเหมือนกันในบางทีเนาะ ในเรื่องของการงานนะครับ ขยายให้นิดนึงเป็นยังไงบ้าง อืม บางคนเบื่อๆเซ็งๆเรื่องงานแหละ อาจจะด้วย ผลกระทบเอฟเฟกต์อะไรหลายๆอย่างเนาะ เพราะปัญหาคือบางอย่างมันเข้ามาแบบบางทีไม่ทันตั้งตัวเลย อืม แล้วเหมือนเรา control หลายๆอย่างไม่ค่อยได้นะครับ ซึ่งมันจะค่อนข้างชัดในช่วงสิงหานี้แหละนะครับ อืม ต้องบอกแบบนี้นะครับ แต่ถามว่าเรื่องโอกาสในเรื่องของการงานการเงินมันมีมาเรื่อยๆใช่ครับ มันมีมา แล้วอย่างที่บอกว่าจบสวยแหละ แต่มันจะติดในเรื่องของ Three of Swords เนาะ ส่วนใหญ่มันเป็นในเรื่องของความคาดหวังมากกว่า คือคุณก็อยากทำอะไรที่มันแบบเป็นรูปธรรมมากกว่านี้ เห็นความสำเร็จที่ค่อนข้างชัดเจนมากกว่านี้ แต่เหมือนคุณค่อนข้าง expect กับมันค่อนข้างเยอะนะ ในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ เพราะฉะนั้นอยากให้ลดลงมา แล้วมองธรรมชาติของมันให้มามองธรรมชาติในสิ่งที่คุณกำลังทำให้ได้ ว่า มันก็มีจังหวะของมันนั่นแหละ อืม เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องเตรียมตัวสำหรับรับ แรงตรงนั้น แรงกระแทกแรงปะทะตรงนั้นให้ให้ดีเถอะ อืม ไม่อยากไปลงตู้มทีเดียวแล้วคือแบบ ถีบตัวเองเต็มร้อย แต่ความจริงคือความพร้อมคุณไม่ได้เต็มร้อยขนาดนั้น หรือแม้กระทั่งว่าถีบตัวเองไปแบบไม่สุดอะ อืม พยายามทำอะไรแบบสุดตัว แต่คือแบบ พอดูจริงๆ อ้าวเราก็ไม่ได้พร้อมนี่ อะไรเงี้ย แต่ถ้าแบบ อืม ค่อยเป็นค่อยไป แต่ความจริงคือคุณมีพร้อมอยู่แล้วในหลายๆอย่าง คุณใช้มันไม่ถูกที่ถูกจุดถูกเวลาอะไรเงี้ย ความสามารถคุณไม่สามารถดึงออกมาณ ณ เวลานั้นได้อะมันกลายเป็นว่ามันมันมันผิดเลยอะไรเงี้ย มันผิดเพี้ยนไปจากเดิมอะไรเงี้ย อืม ถ้าผิดเพี้ยนหรือบิดพลิ้วแล้วบางอย่างมันดีขึ้น ศิลปะการอยู่กับคนบ้าง ลักษณะงานที่ทำบ้าง อะไรแบบเนี้ย ถ้าคุณบิดพลิ้ว มันแล้วมันดี มันไม่มีปัญหาครับ แต่สิ่งที่เรากังวลคือ คือเหมือนคุณใช้ไม่ถูกที่ถูกจุด แล้วมันกลายเป็นว่า ทำแบบเช้าชามเย็นชามไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย มันกลายเป็นว่า สิ่งที่คุณอยู่ข้างในทั้งที่คุณเป็นคนเก่งอ่ะ คุณกลับใช้มันไม่ถูกที่ถูกเวลา มันกลายเป็นว่างานแทนที่จะดี มันกลายเป็นแบบ play safe เสมอตัว แล้วมันทำให้บางทีอ่ะ คนรอบข้างหรือแม้กระทั่งเจ้านายอะไรเงี้ย ยังทำให้รู้สึกว่าเราดู drop ทั้งที่ความจริงคุณทำได้ดีแล้วด้วยซ้ำนะ ในบางทีอ่ะ อืม มันมีในเรื่องของความคาดหวัง จากตัวเราเองด้วยนะ อืม บางทีก็ต้องบอกแบบนี้เนาะ ปัญหาส่วนใหญ่คือมันมาจากการที่แบบเข้ามากระทันหันด้วยแหละ บางทีคุณก็ตั้งตัวไม่ทัน อันนี้พอเข้าใจได้นะครับ คุณก็เลยเน้นในเรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน แต่คุณอยากได้อะไรที่ค่อนข้าง perfect กว่านี้ ด้วยความที่บางทีชาวพิจิกอาจจะเป็นคนที่ perfectionist เป็นตัวตั้งอยู่แล้วด้วย อันนี้ก็ต้อง ดูดีๆเนาะ ดูดีๆ ไม่อยากให้ หนักตรงนั้นเยอะ การเงินนะ The Devil ขึ้นมา การเงินนี่ต้องบอกก่อนว่าอย่างที่บอกว่าบางคนน่ะใจกว้าง ใจกว้าง ตลอดสามเดือนนี้บอกเลยปัญหาส่วนใหญ่มันมาจากการใจกว้างและเสียไปกับกิเลสตัณหาค่อนข้างเยอะอืมเสียไปกับธุรกิจที่บางทีคุณก็ไม่คุ้นเสียไปกับอะไรที่บางทีคุณก็รู้สึกว่า เออคุณบางทีหลอกตัวเองเนี่ยนะว่าเหมือนมันจะทำขึ้นนะแต่มันก็ทำไม่ขึ้นเนาะไปแล้วไปรับเหมือนกันนะครับแต่ถามว่าการเงินจะดีขึ้นไหมจะดีขึ้นสำหรับคนที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์ต้องบอกก่อนเลยนะดีขึ้นสำหรับคนที่ทำธุรกิจออนไลน์ซึ่งอาจจะดีในช่วงกันยาไปแล้วด้วยนะแต่ถ้าเป็นช่วง ก่อนหน้านี้คือกรกฎาสิงหานี่บอกเลยว่าหนักหน่วงเหมือนกันนะอืม แล้วบางคนหมดไปกับสุขภาพของร่างกายของตัวเองด้วยนะครับก็ต้องบอกแบบนี้บางคนหมดไปกับ การเดินทางไกลบางคนอาจจะมีการ plan ในเรื่องของการเดินทางต่างประเทศหรือร้อยกิโลขึ้นก็ต้องบอกแบบนี้ นะครับแต่คิดว่าน่าจะหมดเรื่องสุขภาพซะส่วนใหญ่ด้วยแหละในบางคนเนาะหรือบางคนเนี่ยมันเป็นเรื่องอย่างที่บอกว่าแบบ ให้ก้อนใหญ่กับคนใครสักคนหนึ่งไปแล้วด้วยแล้วเหมือนกับว่าไม่ได้คืนอืม ก็ สาหัสอยู่นะ <laughs> สาหัสอยู่นะกว่าจะฟื้นตัวก็ดูดีๆดูดีๆนะครับไม่อยากให้เสียตังค์โดยใช่เรื่องนะครับต้องบอกแบบนี้ ความรักขออนุญาตร่วมทั้งคนโสดและคนมีคู่เนาะ The Empress ขึ้นมาแหมอยากเปิดใบเดียวจังเลย <laughs> เออ The World ขึ้นมานะอย่างที่บอกแหละครับปัญหาบางคนบางคนนะคนโสดบางคนนะ Judgment ขึ้นมาโอ้โห เสี่ยงมากเลยต่อการท้องนอกสมรสอะอย่างที่บอกอืม ความรักนะ ก็ play safe ตัวเองนิดนึงนะครับอืมระวังด้วยแหละคนโสดบอกเลย เสน่ห์เป็นพิษนะครับอืม อย่าอย่าหว่านอย่าหว่านแหชอบใครก็อย่าเพิ่งหว่านแหนะช่วงนี้บอกเลย ชุลมุนชุลเกเลยนะบอกก่อน หนักหน่วงมากสำหรับคนโสดนะครับบอกเลยมันเป็นอะไรที่แบบอ่ะคนมีคู่กับเขามาคนที่หวังในเรื่องของอย่างว่าแล้วบอกเลยว่ามีเสียงที่เป็นท้องนอกสมรสได้เลยก็ต้องบอกแบบนี้นะครับอืม แต่คุณก็ค่อนข้างพูดตรงๆนะคุณค่อนข้างใจดีกับคนที่เข้ามาจีบคุณมากเลย หรือคุณชอบใครสักคนคุณมีความรู้สึกคุณอยากทู่ซีกับเขามากเลย บางทีไม่สนหน้าอินหน้าพรหมด้วยนะเอาต้องบอกแบบนี้ก่อนนะแล้วมีเนี่ยมีแม้กระทั่งคนเก่าๆเอาต้องบอกแบบนี้ด้วย โดจะพูดอะไรได้ <laughs> อืม คนโสดนะเออ แต่คนมีคู่โดยไม่ค่อยห่วงเพราะโดคนมีคู่โดกำลังมองว่า มันเป็นช่วงก่อร่างสร้างตัวเนาะแล้วคนที่ค่อนข้าง acting เป็นผู้หญิงอะเหมือนค่อนข้างดูแล ดีเลยแหละดีเลยพร้อมกับการที่จะเป็นแม่คนด้วยซ้ำในบางคนก็ต้องบอกแบบนี้ เอ่อแต่จะมันจะมีในเรื่องของอารมณ์เท่านั้นแหละที่บางทีรู้สึกว่าเป็นความน้อยใจที่บางทีเราไม่ค่อยสื่อสารกับคนรักไปตรงๆนะครับแต่เราก็ยังถือว่าเรายังทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีอยู่ โสดที่ไม่ถึงหกเดือนนี่โดสงสัยเหลือเกินว่าแบบอืมคนเก่าอะไรกับคุณด้วยหรือเปล่าอันนี้ประเด็นเห็นเจ้าหน้าไพ่แล้วเหมือนคนเก่าคนเก่ามีประเด็นกับคุณด้วยหรือเปล่าอันนี้ต้องดูอีกทีนึงเนาะประมาณนั้น สุขภาพเนาะสุขภาพของชาวพิจิกเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกก่อนเลยอย่าไปในที่อโคจรนะครับ มีในเรื่องของการผ่าตัดมีนะครับ แล้วก็บางคนถ้าต้องพบจิตแพทย์ก็ต้องพบนะครับ ต้องบอกแบบนี้เลยค่อนข้างแรงเหมือนกัน ความเครียดไมเกรนนะครับ แล้วก็เหมือนแบบ เออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืม อาการทางสมองอ่ะ อืม อาการทางสมองบางอย่างนะครับ คือทุกวันนี้แม้กระทั่งอาการทางจิตกับอาการอาการทางสมองต่างกันนะ อาการทางจิตนี่ก็ต้องบอกว่ามีหลายรูปแบบ depression บ้าง เอ่อ โอ พี ดี บ้างอะไรอย่างเงี้ย อืม โอ พี ดี หรือ โอ พี ดี โอ พี ดี หรือ โอ ดี พี ก็ไม่รู้อะเออ ออกเสียงไม่ค่อยถูก แต่เป็นประมาณว่าเหมือนพวกย้ำคิดย้ำทำอะไรประมาณนั้น เออ ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะ อันนี้ คนไหนที่เป็นหมอแล้วมาดูก็คอมเมนต์ได้นะครับ อืม คอมเมนต์สิ่งที่ถูกให้ด้วยนะครับ แต่จำไม่ผิดจำจำจำไม่จำไม่ชัดอะว่าแบบ เอ๊ะ มันอันไหนมาก่อน <laughs> อันไหนมาหลัง นะครับ แต่ที่แน่ๆคือมีภาวะของแบบซึมเศร้าหรืออะไรเงี้ยมีนะครับ มีสิทธิ์เป็นเหมือนกัน อืม เพราะฉะนั้นเช็คเช็คนิดนึง แต่ถ้าเป็นอาการทางสมองก็มีไหมมี หลักๆก็จะเป็นการปวดหัว อาการทางเนี่ยระบบประสาทของเราทั้งนั้นเลยอ่ะ อืม เอ่อ แพ้ขนสัตว์ ภูมิแพ้ ขนแมว เกสรดอกไม้มาหมดนะ แล้วขึ้นชัดมากในเรื่องของไมเกรน หรือแม้กระทั่ง เอ่อ หลอดเลือดในสมองเลยนะ เออ บางคนนะ แรงๆเข้าบางคนไปเจอซิสหน่อยก็มีนะ เพราะฉะนั้นเช็คนิดนึงนะครับสำหรับชาวพิจิกเนาะนะครับ เป็นห่วงแหละด้วยความรักและหวังดี ขอบคุณมากนะครับสำหรับชาวพิจิกเนาะ มีความสุขมากๆนะครับ โชคดีในเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับ ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวนะครับ ก็มีความสุขมากๆครับ โชคดีในทุกหลายๆเรื่องนะครับ แล้วก็เฮงๆร่ำรวยทุกคนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ